ฮัลโหล สวัสดีครับ เข้ามาดูสตรอเบอรี่ที่ปลูกกันไว้ สตรอเบอรี่ที่เป็นกระถางเนาะครับ นี่เรียกว่าดอกคามิเล่หรือเปล่า เรียกดอกอะไรไม่รู้ ก็สวยดีนะครับ ดูต้นมะเขือจะรอดหรือเปล่าครับเนี่ย ต้นมะเขือกำลังโต ต้นมะเขือกำลังโต นี่คือต้นพริก นี่คือต้นพริกกำลังโตนะครับ ดูสิ นี่ชนิดเรานะครับ เป็นเหมือนว่า ลักษณะแบบว่าเป็น เหมือนต้นหอม บ้านเรา นี่สะระแหน่ ผักขะแยะเด้อพี่น้อง ผักขะแยะ ผักสะแยะ ผักขะแยะ กัดดีจ้า นี่ดู มันเม็ดดาวเรืองไว้ เต็มเลย เกิดเยอะมากเลย กำลังดอกพอดี นี่บรรยากาศรอบนอกนะคะ ที่ระเบียงบ้านจ้า ดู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 นู่นท่าเรือท่าเรือท่าเรือรอบๆบ้าน นี่ดาวเรืองกำลังปลูกในกระถาง กุหลาบก็มีนะจ๊ะกำลัง ขึ้นช่อมาเลยจ้า กุหลาบ ก็สวยดีเนาะกุหลาบกุหลาบกำลังออกดอกเยอะเลยนะครับ ดูสิ ดูสิเขากำลังจอดอกเนาะจ้ะกุหลาบเบิ่งแน่ ว้ายสู น่าสงสารเฟื่องฟ้ามากเลย ต้นเฟื่องฟ้าดูสิกำลังเริ่มมีใบ ดูต้นมะเขือเทศนะจ๊ะ ดูคะน้าคะน้าคะน้า ดูต้นคะน้าออกใบใหญ่เลยกินไม่ทันกินหลายรอบแล้ว ดูต้นมะเขือเทศ ดูคะน้านี่เราปลูกตามระเบียงเนาะดาวเรืองกำลังเอาลง นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่ง หอมบัวกำลังลง ใช้เมล็ดกล้าเอานะครับเนี่ย ใช้เมล็ดกล้าเอา ปลูกพืช ดูคะน้าสิจ้า คอมเมนต์บ่จ้า เพื่อนแตงเป็นไงบ้างสบายดีไหมจ้า เพื่อนแตงดูฉันหวานคะน้าสิ ผักซี่ลาวด้วยจ้ะนี่ผักซี่ลาว กินไปหลายรอบแล้ว ดูดอกอันนี้กำลังดอกผีเสื้อกำลังจะต้นสูงเลยนะจ๊ะเนี่ย ดูสิคะ ดูต้นไผ่